หัวเทียนบอด เมื่อไหร่ที่หัวเทียนบอดรถสตาร์ทไม่ติดขับก็ไม่ได้ งานนี้บอดแน่ๆครับแม้แต่ยี่ห้อหัวเทียน Bosch ก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ บริษัทที่มีชื่อว่า Bosch นะครับ BOSCH GmbH เนี่ยนะครับหรือที่เรียกกันว่า Robert Bosch GmbH นี่เป็นชื่อทางการของบริษัทนี้เนี่ยนะครับเขาได้พูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจว่าในที่สุดเนี่ยจะต้องมีการตัดสินใจแล้วว่าจะต้องมองทิศทางอนาคตของวงการอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์ในทิศทางใหม่นะครับเรื่องราวนี้มันฮือฮาขึ้นมาก็เพราะว่า Bosch นะครับ BOSCH จริงๆก็มันเป็นสำเนียงของเยอรมันนะผมก็อ่านไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยรู้จักแบรนด์นี้เขาจะเรียกว่า Bosch Bosch เนี่ยนะฮะ Bosch เนี่ย เป็นยักษ์อุตสาหกรรมที่ไม่ได้ผลิตเพียงแค่หัวเทียนที่เรารู้จักกันนะครับเป็นยักษ์อุตสาหกรรมที่ผลิต 1 ชิ้นส่วนยานยนต์ 2 เป็นยักษ์อุตสาหกรรมที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยหรือว่า security system ระดับโลกจากประเทศเยอรมนีนะครับ Bosch พักหลังเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า white goods เช่นเครื่องซักผ้านะเครื่องอบจานเครื่องล้างจานนะพักหลังนี่ Bosch ก็มาในเรื่องพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแล้วก็4เนี่ยครับ Bosch เองนี่นะครับก็มีการผลิตเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าที่เป็นข่าวฮือฮาขึ้นมาก็เพราะว่า Bosch นะครับตัดสินใจปลดพนักงาน 1,500 คนนะ นี่เป็นการปลดพนักงานจะบอกว่าครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของบริษัทสัญชาติเยอรมันนะฮะที่โด่งดังทั้งในประเภทเครื่องมือเครื่องใช้ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อะไรก็แล้วแต่อ้อแม้แต่ไอ้เจ้าสว่านที่เขาใช้เจาะ นะเจาะตึกเจาะคอนกรีตยี่ห้อ Bosch ท่านผู้ชมก็คงเคยเห็นใช่ไหมฮะแต่ถ้าใครที่แบบคุ้นกับคำว่า Bosch ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาจะนึกถึงหัวเทียน Bosch เหมือนกันนะครับการปลดพนักงาน 1,500 คนเนี่ยนะฮะ จะปลดในโรงงาน2แห่งของประเทศเยอรมนีเขาบอกชัดเลยนะครับทีนี้สาเหตุที่ถามว่าทำไม Bosch ถึงต้องประกาศปลดพนักงานโดยเฉพาะมันเกี่ยวข้องกับวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ด้วย Bosch ก็พูดอย่างนี้ครับ บอกว่าตอนนี้ การลดจำนวนพนักงานของบริษัท Bosch เนี่ยนะฮะมันต้องสอดคล้องกับสถานการณ์คำสั่งซื้อ คือถ้าให้เหตุผลอย่างนี้มาข้อแรกนี้ชัดเลยแสดงว่าอะไรครับ คำสั่งซื้อตัวเลขการขาย นะฮะ มันน้อยลงไปเรื่อยๆ ในขณะที่อะไรยังไม่น้อยเลย พนักงาน ที่อยู่ในรายการผลิตไม่ได้น้อยลงเลยแต่คำสั่งซื้อมันลดน้อยลงและเมื่อคำสั่งซื้อลดน้อยลงคืออะไรครับรายได้บริษัทลดน้อยลงเมื่อรายได้บริษัทลดน้อยลงคืออะไรครับในขณะที่ต้นทุนยังสูงอยู่จะทำไงครับที่สุดถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็คืออะไรครับจากกำไรกลายเป็นขาดทุนนะฮะ นั่นคือเหตุผลข้อแรกลดจำนวนพนักงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์คำสั่งซื้อ ข้อที่2โครงสร้างตลาดยานยนต์เปลี่ยนแปลงไปแล้วแม้จะไม่พูดตรงๆแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนนึกออกคืออะไรครับการมาถึงของรถ EV การมาถึงของรถไฟฟ้า ต้องใช้หัวเทียนไหมฮะ ไม่ใช่ นะฮะ ต่อไปนี้รถไฟฟ้านี่ไม่ใช่หัวเทียนนะครับไอ้ที่ยังใช้กันอยู่คือรถอะไรฮะรถน้ำมันรถเครื่องสันดาปนะครับถ้าตราบใดที่ยังมีคาร์บูเรเตอร์ ตราบใดที่ยังมีน้ำมันเร่งนั่นแหละครับคือหัวเทียนนะครับอันนี้เรื่องใหญ่นะฮะเพราะว่าในที่สุดเนี่ยตอนนี้นโยบายแต่ละประเทศของรัฐบาลโดยเฉพาะในโซนยุโรปซึ่ง Bosch เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในเยอรมันด้วยเนี่ยเขาประกาศชัด ว่าในอีกภายในไม่เกิน 10-15 ปีข้างหน้า ต้องเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นแม้แต่เยอรมนีเองก็ยังประกาศเลยนะครับอย่างเช่นค่าย BMW ก็ยังมีการย้ายฐานการผลิตแล้วก็มีการยุบรวมสายพานการผลิตของรถ BMW ที่เป็นน้ำมันหรือคาร์บูเรเตอร์เนี่ยหมดไปภายในอีกไม่เกิน 7 ปีข้างหน้าและจะขึ้นลายการผลิต EV 100% เต็มนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคตมันก็เลยทำให้ รูปแบบธุรกิจของบริษัท Bosch ต่อไปนี้ต้องหาธุรกิจใหม่ในอนาคตเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมครับก็ถึงบอกว่ามันไม่มีอะไรที่ยั่งยืนจริงๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้พนักงานของบริษัท Bosch ใน2โรงงาน จะต้องถูกปลดออกจากงานก็จะมีฝ่ายวิจัยและพัฒนาโอ้โหนี่ฝ่ายนี่หัวใจยังถูกปลดเลยนะฮะมีฝ่ายธุรการก็คืองานหลังบ้านที่ทำเกี่ยวเรื่องพวกเอกสารนะครับมีฝ่ายขายปลดด้วยนะครับนี่แสดงว่ามันไม่เข้าเป้าในเรื่องของงานขายเนี่ยนะฮะซึ่ง มีการปลดพนักงานในกลุ่มธุรกิจชิ้นส่วนรถยนต์นะครับที่โรงงานที่มีชื่อว่าฟิวเออร์บัคแล้วก็โรงงานชวิบดิงเกนนะฮะชวิบดิงเกนในประเทศเยอรมนีซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับการปลดทั้งหมดจะเริ่มปลดตั้งแต่นาทีนี้จนถึงปี 2025 สิ้นปี 2025 นะครับดังนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนมองกันแล้วล่ะครับว่าแม้แต่บริษัทชั้นนำใหญ่โตอย่างเงี้ยชื่อเสียงใหญ่อย่าง Bosch อย่างเงี้ยยังเดินทางมาถึงจุดหนึ่งยุคหนึ่งที่ต้องปลดคนจนได้นะครับอ่ะถามท่านผู้ชมครับว่า ปีหน้าท่านผู้ชมคิดว่าจะมีคนตกงานเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงส่งครับ 2567 นะครับท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าจะมีคนตกงานเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง ถ้าใครคิดว่าปีหน้ามีคนตกงานเพิ่มขึ้นพิมพ์เพิ่มขึ้นครับถ้าใครคิดว่าน้อยลงพิมพ์น้อยลงนะครับแล้วส่งเลยนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าจะมีพนักงานตกงานเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงส่งครับ